เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผู้ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผู้ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เข็ดขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เข็ดขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้นเราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ข้าพเจ้า จักจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า จักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้า จักปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้า จักยึดมั่นอยู่ในวินัยและรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้า จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า จักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้า จักปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้า จักยึดมั่นอยู่ในวินัยและรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้า จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
คือบ่นั่งสนั่น
อันนี้เอามาแล้ว
ค่ะมาแต่ใส่บาตรยืนจักหน่อยก่อนค่ะนั่งนานแล้วค่ะ
ติบเข้าไว้นี่อยากใส่ผักบัวกัน
จักการ
เดี๋ยวว่าอย่าเฝ้าเมื่อ
ฮะ
เอาก็ไปเปลี่ยนผ้าแล้ววะ
เดี๋ยวว่าอย่าเฝ้าเมื่อบอก
ค่ะ
ไปเปลี่ยนผ้าแล้ววะ
สิต่อสิหยังก็ได้ติ
แม่น
เพิ่นจ้างหยังมากกว่าอันนี้ให้มันอันนี้
ไอโฟนเนาะไม่แต่ก็
ไอโฟน 20เพราะแอร์มันเมาแล้วนะเจ้าเนาะ
โอนไป
เอิ้นมา
บ่ได้เช่าแล้วเนาะ
เทศซื้อหวาเอิ้นมาเทศซื้อมันก็เมื่อ
ฮะ
เราเครียดกัน เอาเทศไหลเราเครียดประเทศเทศเลยจ้างอันนี้
อ๋อ เออ
ตั้งเครื่องเสียงยามใดเทศเทศอยู่นั่น
บ่ มันละบ่ร้องจักเทื่อนี่ติมัน
อันนี้นำเอาโลดเนาะ
คนกูบ่ได้ร้องนี่นะพี่
ลำมันเป็นลำคาญอันเทศบ่แล้วบ่แล้ว
เป็นงุนงิด
เออ
งุนงิดนะ
เหี้ยมานาอาหาร
หัวกันเลย โอ้ยอย่าว่าจะเล่นเนาะมีเหมือน
จ้าจ้าจ้า
ผู้ประเภทเทศหลายนะแต่ว่าแล้วว่า
โอ้ เนี่ยนะ
แม่น อันนี้ก็คือสอง
อืม
เอาโลเพิ่มมา บ่เอาโลนะเอาโลเพิ่มมา
พอเอาได้แล้วแจว มันมีเกณฑ์อายุเด้
แม่น
ประมาณประมาณ
มัน 30แล้วนี่นะ ตอนนี้นะย่าง29แล้ว
เอาละมั้ย
สายพู้นแหละ ถามสายพู้นแหละ
อายุหลายไปแล้วประมาณนั้น เอ๊ะ วันที่ 4 เดือน มันก็ไปที่เขา
นี่
คิดเนี่ยเออเออนั่นแหละนะ เกิดมันก็อยู่บ้าน นี่คิดยาจะเป็นกินข้าว อ๋อ มันเป็นมันสาว สาวมันก็เกิดมันก็ยังไม่คิดว่าเป็นเตา อ๋อ ได้ เรื่องว่าเออมันกิน กินถึง กินไปคิดอันนี้เออทำพ่อฉัน ลืมคิดว่าหนู อืม นะคะนักเรียนอ๋อค่ะ
ลมงอยมานี่หนาวกว่านี้บัดนี้ บ้านเราย่านหนาวขนาดในปีนี้เนาะยาย
จ้ะ
หนาวไวเลยเนาะ โอ้ยมันเปิดบัด
มันเฮ็ดบ่ได้
ไม่เจอเลยนะผม นั่นน่ะ
มานะ
ดีนะมา ธรรมดาคือแรกๆมันละสิแบบเป็นลอนจนเหี่ยวหั้นน่ะ เริ่มไปแล้วพอดีงามแล้ว
ยานเขาขุ่น
ของผมน้อยผมบางเนาะผมแลบ
เออก็ยังบืนมาพี่ใคร
ถ้าคนผมเส้นหลายแรงน่ะ
ปุยบน มันปุยบนวางขัด
ถ้าคนบ่มักมันแห้งมันมักแห้งปาน
อาการญาติน้ำ
เฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ดเลยจมอย่างเดียวบัดนี้
เฮ็ดหลายหลายเสีย
แม่
มา
ผมก็
โอ้ creator ทางเลยเนาะนี่ตั้งกล้องไว้นี่เนาะ
แต่ของเพิ่น
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้กล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกัน สาธุนะโมตัสสะ
พื้นมึงก็วางเลยแม่น้อง
ภะคะวะโต
โต๊ะกับพอดีอีนี่
อะระหะโต
อืมพอดี
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อะโหพุทโธ อะโหธัมโม อะโหสังโฆ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ธัมเมนรัฏฐานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ธัมเมนรัฏฐานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภ ตาหาร พร้อมทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศกุศลผลบุญอันนี้ ไปให้แก่ดวงวิญญาณ ของข้าราชการตำรวจ ที่เสียชีวิตไปแล้ว ขอจงได้รับ ขอกุศลผลบุญอันนี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ